เดี๋ยวครับผมเทปเองนะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับเกม Violence District นะครับ ไม่รู้มันชื่องี้หรือเปล่านะ แต่ว่าเกมเนี้ยเป็นเกมแนว Dead by Daylight นะครับ มันคือ Dead by Daylight เวอร์ชัน Roblox เลยแหละ ซึ่งช่วงเนี้ยผมติดแบบนี้มากๆนะครับ แล้ววันนี้ผมก็เลยกะว่าจะมาอัดคลิปเกมนี้สักหน่อยอะนะ คือสาเหตุที่ผมมาอัดเกมเนี้ยหลักๆก็เป็นเพราะว่าเห็นหลายๆคนเนี่ยอยากให้ผมทำเกมอื่นบ้างนะครับ นอกจาก ABA อะเนาะแล้วก็เกม PVP อะนะครับ แล้วนี่อะไรเนี่ย This you <laughs> Yes I am I see you there เฮียอะไรเนี่ยโอเคฮะคนนี้เขาน่าจะเพิ่งดูอนิเมะจบมาหมาดๆเลยบ้างเห็น Final Season ออกมาแล้วด้วยนะครับ My Hero เนี่ยผมว่าจะกลับไปตามอยู่นะ เพราะว่าผมเองก็เลิกตามมาตั้งแต่ซีซั่น1เลยนะครับเพราะเอาไม้กูไม่มีบทไอ้เหี้ยผมดูพวกเอาไม้ล้วนๆเลยนะเอาตรงๆไอ้เหี้ยแต่ช่างมันเถอะฮะเดี๋ยวมันนอกเรื่องเกินไปเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่น Survival ในเกมนี้นะครับเพราะว่ามันมีไอเทมหนึ่งที่โกงมากๆอะไรเนี่ยเอาผมวงในไม่ฉัน ฮ่าฮ่าฮ่าไปนอนไปเพื่อนไป อะไรเนี่ยเฮ้ย ขอผมอะไร ไม่มีพลัง เห็นร่างกูไหมเนี่ย ไม่มีพลังเนี่ยกูแห้งแล้วเนี่ยเฮ้ยโอเคฮะไอเทมที่ผมจะเอามาจะเล่นในวันนี้ก็คือปืนนะครับผม ใช่ครับปืนในเกม Dead by Daylight ไอ้เชี่ยคุณเหลือจะเชื่อ ผมให้เลยนะฮะไอเทมปืนเนี่ย tier S ตลอดกาลไอ้เชี่ยเอ้ยคือความสามารถของปืนเนี่ยมันก็ยิงปืนออกไปได้ครับแต่ว่าปืนเนี่ยมันเป็นปืน RNG นะมันจะมีโอกาสยิงปืนออกไปได้เนี่ย60%นะครับแล้วก็อีก 40%เนี่ยมันจะมีโอกาสระเบิดใส่หน้าเรานะครับถ้าเกิดว่ามันระเบิดใส่หน้าเราเนี่ยตัวของเราก็จะโดนเจ็บคือมันจะเจ็บครับเหมือนโดนฆาตกรตีหนึ่งฮิตนะซึ่งถ้าเกิดว่าเราแจ็คพอตระเบิดใส่หน้าเรา2นัดรวดเนี่ยเราก็จะตายเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราดวงดีแบบชิบหายเนี่ยแล้วยิงออกไปได้เรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้ฆาตกรติด stun นะครับถ้าเกิดว่าเรายิงโดนฆาตกรนะแต่ถ้าเกิดว่าเรายิงโดนเพื่อนเนี่ยเพื่อนก็จะล้มได้เหมือนกันนะครับคือมันเป็นไอเทมที่โหดมากไอเทมนี้เอาไว้ stun ฆาตกรก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาไปยิงเพื่อนก็ได้นะครับแต่อาจจะโดนแบนนะถ้าเกิดว่าเขาส่ง report นะครับแต่คลิปนี้เนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจมายิงเพื่อนนะครับแต่เราจะมาช่วยเพื่อนเพราะว่าฉันน่ะคืออ๋อไม่ยังไงล่ะผมแต่งตัวมาขนาดนี้ก็น่าจะรู้ฮะถึงแม้ว่าผมจะไม่มีพลังแล้วแต่ผมยังมีสิ่งที่เรียกว่าเทคโนโลยีไอ้เชี่ยก็นั่นแหละครับผมเดี๋ยวเราไปหาห้องก่อนดีกว่าเอ้ยไม่เดี๋ยวรอเวลาให้มันจบก่อนนะครับเขาก็เล่นกันอยู่นะ
A few moments later.
มาฮะแมตช์แรกผมไม่รู้นะว่าผมจะได้ยิงฆาตกรหรือเปล่านะครับจะพยายามแล้วกันนะคือผมเองก็ไม่เคยเล่นเซิร์ฟปกตินะครับปกติผมเล่นแค่กับเพื่อนนะเกมนี้เพื่อนมันแนะนำผมมานะครับแล้วตอนแรกเนี่ยเห็นเพื่อนมันติดกันด้วยผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันอะตอนแรกว่าทำไมเพื่อนมันถึงเล่นกันเยอะจังเลยนะครับเกมนี้เพราะว่าเพื่อนส่วนใหญ่ของผมอะมันก็มี Dead by ใน Steam กันหมดอะเนาะไอ้เหี้ยบอกก่อนนะครับว่าเกมนี้ผมไม่จุกนะใน Dead by Daylight กูก็ไม่เคยจุกเหมือนกันไอ้เหี้ยผมปั่นแต่ไฟนะครับแต่อย่างน้อยๆในเกมเนี้ยผมก็ไม่ปั่นแต่ไฟอะผมจะช่วยเพื่อนนะครับเพราะว่ากูคือโอ้ยเชี่ยเฮ้ยอะไรวะ ทำไมเครื่องฮะทำไมเครื่องระเบิดวะ อะไรเนี่ย perk เหรอเชี่ยไม่รู้เรื่อง <laughs> เพิ่งเล่นเกมได้วันเดียวนะห้องไม่รู้เรื่องเชียอะไรทั้งนั้นน่ะไอเซต perk ที่ผมเอามาเนี่ยจะเป็น3 perk นะครับมันเป็น perk ช่วยเพื่อนนะหลักๆแล้วจะเป็น perk เน้นช่วยเพื่อนนะครับเดี๋ยวผมปั่นไฟก่อนนิดนึงฆาตกรอยู่ไหนวะเนี่ยมันไล่ใครอยู่วะเพื่อนเราจุกโหดเหรอทำไมเพื่อนเราไม่เจ็บสักคนเลยเว้ยเอ๊ะฆาตกรหายไปไหนวะทรงนี้กูว่าไมเคิลเมเยอร์แน่เลยเชื่อเอ้ยแต่เพื่อนเราเจ็บแล้วนี่หว่า perk ผมเนี่ยถ้า heal เพื่อนมันใจนี่ด้วยนะครับถ้าเวลาเพื่อนโดนตีมันจะแบบมันจะมองเห็นเพื่อนน่ะซึ่งเป็น perk ที่ดีมากๆเลยนะสำหรับผมเพราะว่าถ้าเกิดผมเห็นเพื่อนโดนตีผมจะวิ่งไปยิงช่วยเลยไงรอแบบมันโดนอุ้มปุ๊บผมก็ยิงช่วยนั่นไงเชื่อไมเคิลเมเยอร์จริงด้วยปั่นไฟก่อนเพื่อนมาให้คนนั้นเขาจุกไปนะครับเขาจุกโหดเกมนี้ชิลแล้วไอ้น้องเจอไมเคิลเมเยอร์ <laughs> ตัวโคตรกากเลยเชี่ยเอ้ยผมไม่รู้ว่ามันกากหรือเปล่านะแต่เห็นเพื่อนเล่นแล้วผมก็ไอ้เชี่ยมันดูไม่เก่งเลยอะตัวเนี้ยมันแค่น่ารำคาญเพราะมันไม่มีไฟนะครับแต่รวมๆแล้วตัวอย่างกระจอกเลยน้องเอ้ยแล้วเพื่อนเราหายไปไหนวะตะกี้เห็นเขาวิ่งอยู่แถวๆนี้เอ๊ะแล้วมันหายไปไหนกันหมดวะเฮ้ยโอ้นั่นไงเพื่อนที่เจ็บโอ้เขามีผ้าพันแผลนะฮะช่างเขาเถอะแล้วฆาตกรตีใครไม่ล้มเลยเฮ้ยเครื่องเลย3เครื่องแล้วน้องมันไหวไหมเนี่ยเฮ้ยเพื่อนโอ้ยซีดละเริ่มซีดละ ไม่ขึ้นไม่เยอะไม่มี perk แน่นอนเลยเนี่ยดูสภาพแล้วแต่ถ้าเกิดตีเพื่อนล้มก็ระวังไว้ดีนะน้อง Texas Smash รอต่อยหน้ามึงอยู่ไอ้เหี้ยเอ้ย <laughs> ผมมั่นใจในดวงผมมากนะครับ60ซับ 40% ที่ว่านั่นนะกูยิงออกไม่หยุดแต่มึงรอดูเพื่อนโอ้ไม่ได้เลยว่ะผมต้องวิ่งไล่หาฆาตกรแล้วนะครับฆาตกรน่าจะไล่เพื่อนอยู่นะตอนนี้คือถ้าเกิดไม่ไล่หาเนี่ยคลิปเดี๋ยวคลิปน่าเบื่อแน่นอนไอ้เหี้ยกูจะนั่งปั่นไปตั้งค่าเครื่องนี่ไม่ใช่เรื่องนะน้องผมเอาปืนมาเล่นผมต้องวิ่งช่วยเพื่อนอยู่วะ แล้วมันอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยฆาตกร เฮ้ยยังไงมาแล้วไอ้เหี้ยฮีโร่มาแล้วน้องไม่ต้องห่วงเพราะอะไรงั้นเหรอเพราะฉัน อยู่นี่แล้วไงน้อง บอกแล้ว <laughs> โอ้ยโดนนะโดนนะเอาแล้วไม่วิ่งเอาไม่เป็นไรน้องเพราะอะไรอย่างนั้นเหรอเพราะว่าฉันมาแล้วอย่างโอ้โห ไม่ยอม ไม่โอ้โหเพื่อนเขาไม่วิ่งอ่ะยิงช่วยไปแล้วนะตอนแรกแล้วปืนดันมาระเบิดใส่หน้าสองนัดติดโคตรทอเฉยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บหิวหิวหิว โอ้ขอบคุณมากครับเอาใหม่ตะกี้พลังมันเยอะเกินนะครับ <laughs> ยิงแล้วเจ็บเองไอ้เชี่ย เรานี่แหละ ผมจะไม่มีทางพลาดแล้วน้อง ฆาตกรโอ้โหมาดิวะมาดิวะมาดิวะรู้จักเปล่า Texas Smash น้องน่าจะมึงไล่กูเดี๋ยวจุกโชยเชี่ยถึงกูจะจุกไม่เป็นก็เหอะเกมแนวนี้เนี่ยอ้าวแล้วเขาไม่ไล่ไงนี่ผมก็ไปช่วยเพื่อนดิ โอเคจุกไว้นะน้อง เอ้ยไม่ได้วะเอ้ย ผมว่าคนนี้ไหวเดี๋ยวไปเอานี่ก่อนไปช่วยเพื่อนก่อนผีไม่น่าจะไล่นะผีน่าจะคุมเครื่องเพราะไม่คุมคือแพ้น่ะเห็นมันปั่นวะน่ะมันปั่นจะเสร็จแล้วนะเพื่อนเห็นไหมน่ะอยู่นิ่งๆไว้น้องพี่มาแล้ว
Hello there.
เอ้ยเชี่ย Texas Smash ดิน้องอย่างงี้วิ่งเพื่อนเร็วเชี่ยเอ้ยเอ้ย นั่นทำอะไรน้องโอ้โหแล้วเขาซ้ำด้วยเอามาดิอย่างงี้กูรอช่วยนะ ฮีโร่อันดับหนึ่งอยู่ตรงนี้แล้วไม่ต้องห่วงอุ้มดิอุ้มดิเก่งจริงอุ้มดิ โอ้ยเฮียไม่อุ้มเว้ย เอ้ย เอ้ยทำอะไรน้องอย่ารีบตีเว้ยเกมนี้อ่ะอ้าวแล้วกลับไปอุ้มไงอย่างนี้ก็เรียบร้อยดิ เฮ้ย Texas Smash ใส่หน้าดิเฮีย วิ่งแล้วเพื่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> อุ้มดิอุ้มดิ ยังก่อนอุ้ย ยังก่อนยังก่อนไอ้เชี่ยวิ่งเร็วน้องกูยิงไม่ได้แล้วนะเจ็บไอ้เชี่ย ไอ้หูไม่รอดแล้วน่ะ แต่ว่ามึงลองอุ้มดูดิเพื่อนลองอุ้มดูดิอ้าว Texas Smash อีกรอบหนึ่งไอ้เชี่ยเฮ้ยหมัดอากาศรู้จักว่าน้องเคยดูเปล่าวะนี่ไอ้เชี่ย วิ่งเร็วน้องประตูเปิดแล้วเฮ้ยโอ้โหผมช่วยยากเลยเนี่ย เขาน่าจะไล่ผมนะ มาดิมาดิ ไอ้เชี่ยเขาไล่จริงวะแล้วกูจะไปยืนล่อมันทำไมวะเทป เฮ้ยเอากลับไปอุ้มเอา Texas Smash ดิน้อง <laughs> เฮ้ยแล้ววิ่งไปทำไมตรงนั้นเพื่อนเฮ้ยโอ้โหแล้วไม่มีใครมาบังด้วยกูเลยจะเชื่อโอ้ประตูลาก่อนน้อง โอ้ไม่รอดแล้วอย่างนั้นอ่ะ โอ้ไม่รอดละ โอ้โหไม่รอดแล้ววะ ผมช่วยไม่ได้แล้วอ่ะ เฉยขอโทษนะเพื่อนแต่ว่ากูต้องไปแล้วเนาะกูช่วยไม่ได้ อุ้ยจะออกไปหลายนัดอยู่แล้วผมช่วยสุดๆแล้วว่ามันไม่ได้อะเขาวิ่งไปทางนั้นน่ะนี่ไงผมบอกเลยไง ไอ้ทำ tier S สล็อตก่อนไอ้น้องปืนที่ว่านั่นนะโคตรโกงไอ้เชี่ยเอ้ยไฟฉายยังเอาไม่อยู่ไอ้เชี่ยคือไฟฉายมันต้องแบบมันโดนแก้ทางได้ด้วยการหันหน้าไงแต่ว่าปืนมันแก้ทางไม่ได้นะครับจริงๆก็แก้ได้แหละถ้ามึงมี perk ซาวาลูโดอะไอ้ perk เชี่ยนั้นโคตรโกงเลยเชี่ยเอ้ย แต่จริงๆผมว่าเกมนี้ที่มันสนุกมันอาจจะเป็นเพราะว่าไอเทมหลายๆไอเทมเนี่ยสลับเซอร์มันก็จุกมันนะครับเอาตรงๆนะคืออย่างไอ้มีดเนี่ยมีดก็ถือเป็นไอเทมที่จุกโหดเหมือนกันนะครับสำหรับพวกที่ชอบจุกอะมันเป็นไอเทม parry อะครับคือถ้าเกิดว่าเรา parry โดนเนี่ยมันก็จะทำให้ฆาตกรติด stun อะซึ่ง stun นานมากนะครับ stun นานกว่าปืนแบบเยอะโคตรๆเลยอะมันให้อารมณ์เหมือนกับตายยากสมัย Dead by Daylight มาใหม่ๆเลยไอ้เชี่ยคือมันจุกสนุกจริงนะครับเกมนี้ถ้าเกิดว่าคนที่จุกอะจุกเป็นนะครับแต่เกมนี้มันก็จุกไม่ยากนะผมว่าเพราะฆาตกรมันมองไม่เห็นรอยตีนเราด้วยนะครับมันเห็นรอยเลือดแต่ไม่เห็นรอยตีนเรามันเลยทำให้ฆาตกรเนี่ยเล่นยากพอสมควรนะครับถ้าเกิดว่าเขาตีเรายังไม่ได้อะมันโดนจุกแบบจุกแบบหนีได้อะถ้าเกิดฆาตกรเขาเล่นไม่เก่งจริงเนี่ยมันก็ไล่ยากอยู่พอสมควรนะผมว่าแถมยังมีไอเทมสุดโหดอย่างปืนอยู่ด้วยไงปืนที่ว่านั่นนะมัน tier S เลยนะน้องโอ้โหเสร็จไปแล้ว2เครื่องเกมไวอีกแล้วปะเนี่ยน้องกูจะได้ใช้ปืนกูปะเนี่ยเฮ้ย Texas Smash ที่ว่านั่นน่ะขนาดเกมไม่มีอนิเมะกูก็จะเบียวให้ได้ไอ้เหี้ยผมอยากกลับไปดู My Hero อยู่นะตอนนี้แต่เอาไว้ก่อนดีกว่าวะ My Hero เดี๋ยวรอให้มันจบ final season ก่อนนะครับแล้วฆาตกรมันอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยมันตัวอะไรเนี่ยแล้วเพื่อนเราอยู่ไหนเนี่ยมันมีฆาตกรจริงวะเนี่ยเกมนี้เนี่ยเฮ้ยเสียงหัวใจขึ้น อ๋อ ตัวอะไรวะ Jeff the Killer ไม่รู้อะเป็นตัวคล้ายๆกับไอ้นี่ฮะไอ้ตัวที่มันฟันมีดแทงรัวๆเหมือนใน Dead by Daylight อะที่มันแทงแล้ววิ่งต่อได้อะตัวประเภทเดียวกันเลยนะครับมันก็ Dead by Daylight อะน้องแล้วอีกคนนึงเราหายไปไหนวะผมเห็น2คนเองอะคนที่แต่งตัวเป็นม้ากับแต่งตัวเป็นหุ่นยนต์อะโอ้นั่นไงเจอละแล้วฆาตกรมาอะไรตรงนี้เนี่ยเฮ้ยน้องโอ้โหเราเพลงโคตรมันครับจังหวะนี้มาดิเชี่ยถึงจะไม่ได้จุกแต่ก็จุกเป็นนะน้องนี่ ทำไมเขาไม่หลอกไฟวะไปแล้วไอ้เชี่ยกลัวแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เอ้า อ้าวทำอะไรเพื่อน อ้าวไม่ไล่แล้วลาก่อนไม่เป็นไรน้องถ้าโดนตีพี่รอช่วยอยู่ Texas Smash ในมือมันพร้อมยิงแล้วตอนเนี้ยมันพร้อมดีดออกไปแล้วน้องรีบโดนตีดิแล้วไม้ตรงนั้นโดนเล่นไปแล้วนะโอ้โหแล้วเพื่อนคนนี้ไม่โดนตีเลยจุกโหดนะเนี่ย เอ้าโดนไปแล้วแผลหนึ่งไอ้เชี่ยเฮ้ยไม่น่าพูดเลยกูไม่เป็นไรน้องถ้าน้องล้มเดี๋ยวพี่ช่วยเองฮีโร่อยู่ตรงนี้เสมอแม้จะไม่มีอัตลักษณ์แต่ยังมีเทคโนโลยีน้องผมว่าเขาล้มเออนั่นไงล้มละ เรียบร้อยอุ้มดิอุ้มดิมึงอุ้มดิเรียบร้อยไป เฮ้ย ไอ้เชี่ยยังก่อนยังก่อนวิ่งก่อนเพื่อนโอ้โห เฮ้ยเอาตีไม่โดนแล้ววิ่งมาทำไมตรงนี้เลยเฮ้ยทางมีตรงเยอะแยะโอ้อย่านะอย่ามาไล่ผมนะผมจุกไม่เก่งผมว่าเขาล้มแน่เลยวิ่งไปทางนั้นอ่ะโอ้ยยังวะวัดแต่หิว อ๋อแล้วฆาตกรงงเอ้าเพื่อนเขาถืออะไรวะแพรรี่หรอโอ้โหอย่านะชิบหายแล้ว โอเคเขาวิ่งให้เขาแทงไว้นะครับแทงเพื่อเปิดแผลจะได้วิ่งไปหาคนอื่นต่อ ถ้าจำไม่ผิดไอตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าแทงเราได้มันจะมองเห็นคนอื่นนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอันนี้แต่น่าจะเห็นจริงอะมันวิ่งไปอย่างนั้นอะโอ้แต่หาคนฮิวก่อนมาฮิวหน่อยครับคุณมาผมจำชื่อคุณไม่ได้ด้วยยังไม่ได้ดู The Movie เลยอนิเมะก็ยังดูไม่จบฮิวน้อยฮัลโหลวิ่งไปซ้าย วิ่งไปไหนเนี่ยเฮ้ยรอก่อนอยู่ข้างหลัง โอ้โหเขามองเห็นผมไหม โอ้ยแล้วเพื่อนล้มไม่เฉย เฮ้ยเอาว่ะไฟฉาย ไอเทม TS ตลอดกาลโอ้โห Texas Smash ไอ้เฉย Texas Smash แม่งเอ้ยพาสเอาตา ไอ้เหี้ยเอ้ยสู่อีกฟ้าของขีดจำกัดไม่เหรอมึงผมยังไม่โดนเนี่ยเกมมันไม่มี crosshair เขาเรียกว่า crosshair ป่าวะเป้ากลางจอเกมมันไม่มีนะครับเกมนี้เล็งยากพอสมควรเลยนะ อ๋อขอบคุณมากครับ อ๋อหิวหน่อย ได้เวลาฮีโร่เดี๋ยวพี่ช่วยเองน้องเอาโอเคมีคนช่วยแล้วผมรอยิงช่วยดีกว่าทั้งนั้นรอบนี้ผมจริงจังแล้วนะครับ ลองให้เพื่อนดูกูล้มดูดิกูจะไม่ยอมให้เพื่อนกูตายเด็ดขาดอะน้อง ดูความเป็นฮีโร่ Texas Smash ไม่โดนโอ้กูเหลือจะเชื่อ hitbox เฮ้ยเชื่อเฮ้ยเพื่อนล้ม ไม่ต้องห่วงเพื่อนเพราะอะไรเงี้ยเหรอเพราะว่าฉันมาแล้วยังไงล่ะไม่ต้องห่วงว่ากูอยู่ตรงนี้ไอ้เชี่ยเจ็บเองโอ้ โหล้มอีกรอบ ไม่ต้องห่วงเพื่อน <laughs> เพราะอะไรอย่างนั้นเหรอ เพราะว่าฉัน มาแล้วยังไงล่ะน้องวิ่งดิน้องรอเชี่ยอะไรล่ะเพื่อนเอ้ย
Oh, fuck.
โอ้ กูเริ่มซีดละกูเริ่มซีดละมันเอากูแทนเชื่อละเชื่อละ โอ้โหแล้วเพลงไล่โคตรมันแล้วผมจุกไม่เป็นด้วยนะครับชิบหายละ มึงระวังไว้ด้วยเพื่อนกูอยู่ใน State of Smash ใส่มึงได้เชี่ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย อยู่ใน State of Smash ไว้เหรอมึงไอ้เชี่ยเออช่วยด้วยเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ความหวังความหวังโอ้โอ้ขอบคุณมากครับแต่มันวิ่งมาแล้ววิ่งดิเพื่อน โอ้ยเปิดประตูไหนเนี่ยน่าจะประตูตรงนี้นะ เออตรงนี้แหละคนนั้นเขาวิ่งไปทางนั้นก็ต้องตรงนี้แหละครับโอ้แต่เพลงไล่ตัวละครนี้สนุกจริงนะเนี่ยแม่งอย่างมันอ่ะ อ๋อแทงนี่เพื่อนแทงแล้ว boost speed 20% เลยนะไปแล้วน้อง ว้าอย่างนั้นก็ได้ช่วยเพื่อนเยอะว่าตานี้ผมบอกเลยเว้ยไอเทมมันโคตรโกงเลยเชี่ยใครเล่นเป็นฆาตกรเจอคนถือปืนนี่หน้าซีดอ่ะมันจะมายิงกูหรือเปล่านะมันอยู่ตรงไหนนะไอคนถือปืนอ่ะจะอุ้มคนทีนึงก็ต้องระวังตัวไว้ยังไม่งั้นโดนยิงนะน้องโอเคฮะคลิปนี้ผมว่าผมพอแค่นี้ดีกว่าว่ะคือเกมนึงมันเล่นนานนะครับมันเล่นนานจริงนะเกมนี้และอีกอย่างหนึ่งคือผมอัดคนเดียวด้วยแหละถ้าเกิดว่ามาอัดกับเพื่อนเนี่ยมันน่าจะสนุกกว่านี้นะครับแถมเกมนี้วีฟรีด้วยนะประเด็นแถมในวีเนี่ยยังได้ตังค์ด้วยนะครับสุดยอดไปเลยเว้ยเกมไอ้เชี่ยก็นั่นแหละฮะสำหรับคลิปนี้คงจะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับไอเทมปืนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับบาย